ชินนี่เป็นนางแบบค่ะ และรูปร่างหน้าตาเป็นเครื่องมือในการทำงาน การตัดสินใจแก้หน้าอกแล้วก็กอกระเดือกครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อความสวยค่ะ แต่เพราะว่าชินนี่อยากให้ใจกับร่างกายไปในทิศทางเดียวกันค่ะ สวัสดีค่ะ ชินนี่เองนะคะ Hi everyone วันนี้ชินนี่ก็อยู่ที่โรงพยาบาลยันฮี ก็มากอกระเดือกกับคุณหมอพิชนะคะ แล้วก็มาแก้หน้าอกกับคุณหมอพินัยค่ะ ปัญหาหน้าอกของชินนี่คือห่างแล้วก็ดูไม่เป็นธรรมชาติ ดูแบบผิดรูปผิดร่างอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า unconfident นิดนึง ลูกกระเดือกจริง ๆ แล้วอ่ะช่วง สองถึงสาม ปีที่แล้ว เราก็เห็นว่าเออมันไม่ได้ขึ้นชัดเจนอะไรขนาดนั้น แต่พอเริ่มผ่านไป สองถึงสาม ปีมันเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะจริง ๆ แล้วหรือเราควร remove มันออกอะไรอย่างเงี้ย ตื่นเต้นมากเลย แต่ว่าก็ไม่กลัวเพราะว่าเพื่อความเป็นตัวเอง เราก็พร้อมที่จะทำมันค่ะ <laughs> ชินนี่เลือกโรงพยาบาลยันฮี เพราะที่นี่มีคุณหมอเฉพาะทาง ดูแลครบจบทุกขั้นตอน ตั้งแต่ปรึกษาตรวจร่างกายจนถึงการพักฟื้นทำให้ชินนี่แบบมั่นใจในผลลัพธ์มาก ๆ เลยค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ว่าหลังจากกอกระเดือกกับเปลี่ยนแก้หน้าอกแล้วเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงตื่นเต้นมาก แต่ก็ฝากทุกคนรอดูได้เลยค่ะ